วันนี้ต้องคิดกันแล้วว่า ไอ้คนเก่งคนดีมีฝีมือของประเทศไทย อยู่มุมไหนเนี่ยนะครับ ต้องตามมาช่วยคิดช่วยทำ ไม่ใช่ว่ามันจะต้องมาเป็นรองนายกเศรษฐกิจหรือจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ความจริงกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ก็สำคัญไม่น้อยกว่า
ซึ่งการปฏิรูปประเทศคืออะไรคือการหล่อรวมจิตใจของแกนนำทั้งหมดทุกสี นะครับซึ่งผมเรียนย้ำมีท่านเดียวนะที่สามารถรวมแกนนำทุกสีได้นะครับก็ลองไปพิจารณาไปคุยกับท่านอยู่นะครับส่วนเรื่องเศรษฐกิจผมก็เรียนแล้วอีก3ท่านนะครับลองไปคุยกับ3ท่านดูจะสามารถสร้างความหวังในการพัฒนาเศรษฐกิจได้นะครับตอนนี้ประชาชนพร้อมแกนนำพร้อมอยู่ที่พลเอกประยุทธ์คนเดียวว่าจะพร้อมหรือไม่การเดินไปข้างหน้าครั้งนี้เป็นก้าวที่สำคัญนะสำคัญมาก นะฮะ เพราะเป็นสิ่งที่หนักกว่าสงครามโลกครั้งที่1หนักกว่าสงครามโลกครั้งที่2หนักกว่าปีพุทธศักราช 2540สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้น นะครับเกี่ยวกับเรื่องของจตุพรก็ปรากฏว่าพลิกนะบอกว่าขอทุกฝ่ายร่วมมือหยุดการยุติการเกลียดชังสร้างความสามัคคี ฝ่าวิกฤตไปให้ได้ซึ่งทุกคนงงเฮ้ยจตุพรพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นไปฟังคลิปของจตุพรพรหมพันธ์ครับ
ณวันนี้นะครับสถานการณ์ของประเทศไทยที่ผมบอกว่า เรากำลังเดินไปถึงจุดต่ำสุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ไม่นับถึงการเสียกรุงเนี่ยนะครับทั้งสองครั้งแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่านี่นะครับ บรรดาแวดวงที่ผมพยายามบอกว่าผมพยายามพูดคุยแลกเปลี่ยนกับทุกฝ่าย เพื่อที่จะได้ข้อมูลประเมินสถานการณ์ของประเทศไทย อย่างเป็นจริงอย่างไม่เข้าข้างหรือมโนตามความรู้สึกชอบไม่ชอบ ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ เรียนย้ำอีกครั้งว่าเศรษฐกิจเนี่ยนะครับกว่า2ปี จึงสามารถเนี่ยนะครับโงหัวขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในสภาพการของการดิ่งลงทางเศรษฐกิจเนี่ย เพราะวัคซีนเนี่ยนะครับ ที่ผมมีการพูดกันนะครับว่าข่าวไปทดลองในลิงสารพัดทดลองในคนยังไงก็ตามนั้น กว่าจะแล้วเสร็จจริงๆเนี่ยปลายปี 64และกว่าจะถึงประเทศไทย ซึ่งก็จะต้องมากไปมากกว่านั้นก็ต้องเข้าปี 65 เพราะว่าจะต้องเรียงกันตามลำดับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า อะไรที่เป็นการพึ่งพาต่างประเทศ โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวนั้น ตายแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ประเทศที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยเนี่ย ล้วนแต่มีผู้ติดโควิดเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ไม่มีวี่แววว่าจะลดลงเลย นะครับผู้นำบางประเทศยังเป็นเลย นะครับอังกฤษนี่เป็นก่อนบราซิลนี่ก็เป็นตามหลัง หรือแม้แต่กระทั่งผู้นำบางประเทศนี่นะครับ ไปพูดโดยไม่ใส่แมสกับสื่อมวลชนและตัวเองติดเชื้อโควิด สมาคมสื่อของประเทศนั้นก็ยังมีการฟ้องร้องเลยว่า นะครับถึงการปล่อยเชื้อแพร่เชื้อ เพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ของความเป็นจริง ทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ ถ้ายังมีหลักคิดเดิมๆคิดเนี่ยนะครับว่า ตัวเองจะต้องมาความจริงก็คือสองคน รองนายกเศรษฐกิจคน รัฐมนตรีกระทรวงการคลังคน ที่เหลือก็เป็นองคาพยพ นะครับเพราะว่านายกเป็นหัวหน้าทีม แต่คนที่รู้สถานการณ์ของประเทศไทยอย่างแท้จริง ไม่มีใครกล้าเข้ามาเป็น เพราะเขารู้ว่าความหายนะทั้งปวงเนี่ย จะหล่นใส่มือเขา ความจริงแล้วเนี่ยนะครับที่ผมพยายามอธิบายหลายวันว่า หนึ่งสมคิดสี่กุมารนั้น ถ้ามีอันต้องเป็นไป ถือว่าเป็นผู้โชคดีที่สุดในชีวิตแล้ว เพราะจะมีคนมาตายแทนให้ แต่การปรับคณะรัฐมนตรีถ้าเอาตามเงื่อนเวลาของนายกรัฐมนตรีเนี่ย ที่บอกว่าจะเริ่มปรับคณะรัฐมนตรีในวันที่สี่กุมารไปลาออก จากสมาชิกพรรค หลังจากพ้นสภาพเป็นหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรครองหัวหน้าพรรค แต่ว่าในเวทีการไปพบบรรดา กองบรรณาธิการของสื่อสารมวลชน ก็ระบุชัดว่ารอให้งบประมาณผ่านซะก่อน งบประมาณเนี่ยนะครับปี 2564 ต้องใช้วันที่ 1 ตุลาคม และโดยปฏิทินนั้นเนี่ยนะครับ กว่าจะผ่านสภาผู้แทนราษฎร จนกระทั่งผ่านวุฒิสภาเนี่ยอย่างไรเนี่ยนะครับก็ไปปลายเดือน กันยายน สถานการณ์ณขณะนี้มันเกิดภาวะความอิหลักอิเหลือ ตามที่ได้อธิบายความกันมาก็คือว่า คนที่อยู่รอจะไป จะไม่มีกระจิตกระใจ ที่จะทำงาน ดังที่นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เขาบอกว่าถอดใจมาหลายปีแล้ว ทั้งที่ควรจะบอกเมื่อหลายปีก่อนว่าถอดใจ คือเอาคนถอดใจเนี่ยนะครับมาทำหน้าที่แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในยามชาติบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ไม่ได้ เพราะเนี่ยนะครับตัวเอง รู้สภาพทั้งหมดและเกิดความถอดใจ กับความหายนะและปัญหาใหญ่ของชาติเนี่ย มันจะต้องเอาคนที่มีแนวความคิดคิดใหม่เข้ามา แต่ผมก็บอกว่าประเทศเนี่ยนะครับ มันอยู่ท่ามกลาง ที่เรียกว่าภาษาโบราณเรียกว่าอยู่ท่ามกลางความอกแตกไง คนจะมาใหม่มันไม่ได้คิด เพราะว่าถ้าจะเอาทีมใหม่เข้ามามันต้องล้างของเก่าหมด เพราะเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจแบบเก่านั้นเนี่ย มันแก้ไขปัญหาไม่ได้ แต่ทีนี้ให้คนเก่าไปทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 64เนี่ย คนใหม่มาจะทำอะไรได้ผมจะบอกให้ เพราะว่าท้ายที่สุดก็ต้องทำตามกรอบงบประมาณ แล้วก็ไปเชงเง้อ ยุทธศาสตร์ชาติ หรือว่าแนวนโยบาย ที่ได้แถลงต่อรัฐสภาของรัฐบาลก่อนบริหารประเทศ ซึ่งสถานการณ์ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะเข้ามาในรอบนี้ เป็นคนละเรื่องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สถานการณ์ของประเทศไทยณขณะนี้ที่ผมพยายามจะพูด ว่าเนี่ยนะครับถ้าเราไม่คิดกันอย่างครบถ้วน ว่าจะต้องระดมคนดีมีฝีมือ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม ยากที่จะเอาสถานการณ์นี้รอด แต่ทุกอย่างก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าความขัดแย้งที่มันร้าวลึกมาเป็นระยะเวลายาวนานนั้น มันยาก อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าต้องการเนี่ยนะครับเรตติ้งสูงๆก็ต้องขัดแย้งกันเอาไว้ และต้องการให้คนเข้าใจผิดก็พูดให้ไอ้คนดีกัน นี่คือสภาพการของประเทศไทย แต่ผมพยายามจะนับถอยย้อนกันไปทุกครั้งว่า มีอะไรบ้างชั่วชีวิตนี้ที่ไม่มีการต่อสู้กันอย่างถึงที่สุด แต่มันเดินมาถึงจุดที่เราเห็นสภาพของประเทศไทย เราเองก็ต้องคิดถึงประเทศและประชาชนก่อนตัวเราไม่ใช่ วันนี้ผมไม่ใช่ต้องการว่าจะต้อง ประเทศต้องเป็นอย่างไรแต่ว่าวันนี้ต้องคิดกันแล้วว่า ไอ้คนเก่งคนดีมีฝีมือของประเทศไทย อยู่มุมไหนเนี่ยนะครับ ต้องตามมาช่วยคิดช่วยทำ ไม่ใช่ว่ามันจะต้องมาเป็นรองนายกเศรษฐกิจหรือจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ความจริงกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ก็สำคัญไม่น้อยกว่า ปีนี้เนี่ยครับงบขาดดุล 62,000 ประโทษ 623,000 ล้าน ปีหน้าจะขาดดุลมากกว่านี้ เพราะจะเอารายได้ที่ไหนเข้ามาเราสภาพประเทศเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันหยุดชะงักมันย่ำแย่ มันไม่มีอะไรที่ไปส่อไปว่า จะรอดได้เลย ไม่ว่าอาชีพเนี่ยนะครับที่จะหาการขาดทุนไม่ได้เนี่ย ยังขาดทุนยังอยู่ไม่ได้ ผู้ประกอบกิจการทั้งหลายเนี่ยครับอยู่ในสภาพ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก นะครับการฆ่าตัวตายก็ไม่เว้นแต่ละวันนะ และก็รูปแบบก็แตกต่างกันไป แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า เราเดินมาถึงจุดนี้แล้ว เราก็ยังจะต้อง ถามว่าเราจะอยู่แบบเดิมกันแบบนี้แล้วก็ปล่อยประเทศชาติพังพินาศย่อยยับกัน ปัญหาเนี่ยครับที่ผมบอกว่า บางครั้งเนี่ยนะครับไอ้เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งไม่ใช่เรื่องยาก เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดในชีวิต การโต้กันไปกันมาเนี่ยนะครับ ท่วงทำนองหนักๆนี่ไม่แพ้ใครนะครับ ในสภานอกสภาตอบโต้ไม่เคยแพ้ใครแม้แต่เพียงครั้งเดียวในชีวิต แต่ว่าเราเองก็เห็นสภาพบ้านเมืองแล้ว นะครับณขณะนี้ เราอยู่ในอาการคำว่าระยะสุดท้าย แปลความกันว่า ความตายมันอยู่เบื้องหน้าความหายนะมันอยู่เบื้องหน้ากันทั้งสิ้น เพียงแต่ว่า มันยังเดินนะครับดูเสมือนหนึ่งว่ายังแข็งแรงอยู่ ผมเองเคยเห็นบางรัฐบาลเนี่ยนะครับ คาตากันมาเยอะ3 เดือนเนี่ยแข็งแรงสูงสุด อีก3 เดือนพังพินาศ อย่างรวดเร็วเอากันไม่ทันเหมือนคนป่วยระยะสุดท้าย ที่ว่าดูเสมือนว่าจะแจ่มใส แต่ว่าเผลอแป๊บเดียวไปเร็วมากสถานการณ์บ้านเมืองของไทยก็เป็นอย่างนั้น ไม่ว่าเนี่ยนะครับจะอยู่ฝ่ายใดนะปัจจุบันนี้วิเคราะห์การเมืองไม่ได้ต่างกัน ทีมเศรษฐกิจที่มีความคิดเนี่ยนะครับคนละทิศคนละทาง แต่วันนี้มองปัญหาเดียวกันหมดแล้ว ลองไปถามแก่นแท้เลยครับทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย ว่าเนี่ยนะครับคุณไม่ต้องพูดกับกล้องโทรทัศน์ และพูดความจริงกันเข้ามาเนี่ย ไม่มีใครรู้สภาพดีเท่าที่สุดเท่ากับคุณอ่ะ คุณก็รู้ยังไงมันก็ไปไม่ไหว แต่ว่าวิธีคิดเนี่ยนะครับในการแก้ไขปัญหาชาติมันยังไม่เปลี่ยน และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ คนก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาร่วมแต่ว่าถ้าระดมความคิดกันทุกฝ่าย นะครับ ว่า เราจะพาประเทศหลุดพ้นจากชะตากรรมมันนี้ได้อย่างไรเนี่ย ผมเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดก็ประคับประคองไม่ให้ล้มหายตายจากกันไปได้ แต่ว่าถึงขั้นมาดีเลยนะไม่มีทาง เทวดายังแก้ไขไม่ได้เลยณปัจจุบันเนี่ย นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นพอสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ นะครับแทนที่ว่า จะได้เกิดอารมณ์ความรู้สึก เอาเรื่องชาติบ้านเมืองเข้ามาขึงกันเนี่ย นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดจะได้รับการแก้ไขปัญหา แต่ปรากฏกันว่ามันไม่มีวี่แวว ยังไม่เห็นช่องไม่เห็นทาง และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับความเลวร้ายเนี่ยนะครับ มันก็จะมากขึ้นมากขึ้นกันตามลำดับ ภาพที่เราเห็นเมื่อหลายเดือนที่แล้วว่าหนักแล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับหนักกว่าเดิม เดือนหน้าจะหนักกว่าเดือนนี้ และก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ
ผมเคยเรียนหุ้นส่วนแล้วก็ท่านผู้ชมแล้วนะครับว่า สถานการณ์ตอนนี้เป็นเรื่องของความสามัคคีที่คนไทยทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกัน นะการร่วมมือกันนะซึ่งจตุพรพูดถูกไหมถูกต้อง นะครับเพราะคราวนี้จะเป็นวิกฤตที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองและการต่างประเทศ โควิด -19 กำลังหนักทั่วโลกสภาวะเศรษฐกิจกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ได้มีการประกาศเตือนว่าจะหนัก เกิน100เท่าซึ่งผมเคยเรียนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าดูจาก crisis นะครับดูจากเหตุการณ์ฟองสบู่แตกต้มยำกุ้งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย ที่เคยเกิดขึ้นใน3ประเทศคือไทยเป็นตัวแปรต้นต่อมาก็ฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์มีเพียง3ประเทศในปีพุทธศักราช 2540 แต่คราวนี้มี188ประเทศได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ และหนักขึ้นนั่นหมายความว่า จะหนักมากกว่า100เท่าขึ้นไป นะครับสิ่งเหล่านี้คงเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ทำให้เราเห็นว่าคนไทยต้องร่วมมือร่วมไม้กันไม่ว่าจะเป็นคุณสีไหนพวกไหนมาด่ากันไปด่ากันมาไม่ได้ นะครับถ้าไม่ร่วมกันครั้งนี้ประเทศไทยรอดยากครับ สถานการณ์เศรษฐกิจของโลกตอนนี้กำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทะลุกว่า13ล้านคนเข้าไปแล้ว นะครับโดยภาพรวม สิ่งที่สำคัญรัฐบาลกำลังดำเนินเดินอยู่ในยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย นะครับระยะสั้นป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูทำไปแล้วนะครับระยะกลางต้องเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่น นะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุทธการนะครับที่ชื่อว่าการปฏิรูปประเทศและการพัฒนาเศรษฐกิจ นะครับใน3ยุทธการนี้ ตอนนี้ต้องการร่วมการร่วมแรงร่วมใจกันครับซึ่งตอนนี้สัญญาณของฝั่งคนเสื้อแดงก็โอเคแล้ว พร้อมจะเข้าร่วมกับเสื้อเหลือง นะครับพร้อมเข้าร่วมเสื้อส้มพร้อมเข้าร่วมเสื้อฟ้าเสื้อเหลืองก็พร้อมเหมือนกันนะ พี่พิภพธงชัยก็ส่งสัญญาณชัดเจนนะครับว่าพร้อมจะเข้าร่วมกันในการที่จะปรองดองในการปฏิรูปขาดสิ่งเดียว คือคนกลางที่พวกเขายอมรับ ล่าสุดพลเอกประยุทธ์ได้มีการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศขึ้นมานะครับเป็น13คณะนะครับมีอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณนะครับดร.เสรีวงษ์มณฑาแล้วก็มีคนอื่นซึ่งปรากฏว่าคณะนี้ไม่ประสบความสำเร็จประชาชนไม่ศรัทธาแกนนำไม่เอาด้วยไม่มีบารมีเพียงพอ นะครับที่จะทำการปฏิรูปประเทศได้ซึ่งการปฏิรูปประเทศคืออะไรคือการหล่อรวมจิตใจของแกนนำทั้งหมดทุกสี นะครับซึ่งผมเรียนย้ำมีท่านเดียวนะที่สามารถรวมแกนนำทุกสีได้นะครับก็ลองไปพิจารณาไปคุยกับท่านอยู่นะครับส่วนเรื่องเศรษฐกิจผมก็เรียนแล้วอีก3ท่านนะครับลองไปคุยกับ3ท่านดูจะสามารถสร้างความหวังในการพัฒนาเศรษฐกิจได้นะครับตอนนี้ประชาชนพร้อมแกนนำพร้อมอยู่ที่พลเอกประยุทธ์คนเดียวว่าจะพร้อมหรือไม่การเดินไปข้างหน้าครั้งนี้เป็นก้าวที่สำคัญนะสำคัญมาก นะฮะ เพราะเป็นสิ่งที่หนักกว่าสงครามโลกครั้งที่1หนักกว่าสงครามโลกครั้งที่2หนักกว่าปีพุทธศักราช 2540 นะครับนั่นหมายความว่าคนไทยทุกคนต้องร่วมมือกันนะผมก็พยายามเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ทำความดีเพื่อความดีที่ชี้ทางออกร่วมกับหุ้นส่วนร่วมกับบรรดานายอินทั้งหลายเพื่อให้ประเทศนี้ประสบความสำเร็จเป็นที่หนึ่งของโลกต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
พื้นโลกกว้างใหญ่ พื้นทรายกว้างตา พื้นน้ำกว้างกว่า พื้นป่ากว้างไกล เอาเลือดแลกมา สร้างบ้านแปลงป่า ทำมาหากิน แผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษปางไม้นี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไหมหากไทยฆ่าไทยด้วยกัน ถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามปู่ย่าตายายยังไง ถึงต้องใส่รองเท้ากันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไป หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน